สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SuperRuth ครับ และในคลิปนี้เราก็จะมาดูเสียงของ A E I O U ที่มาอยู่กับตัว Y นะครับทำให้มันมีเสียงของมันเองนะครับ เป็นเสียงแยกไปอย่างเช่น AY มีเสียงของมันนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะไปดูครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีเสียงยังไงบ้าง ไปดูพร้อมกันครับ ครับเพื่อนๆพูดถึงตัว Y เนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับตัว Y ไว้แล้วนะครับในสัก EP ที่ 7 เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับ เพราะว่าตัว Y เนี่ยเป็นตัวอักษรที่พิเศษหน่อยมันเป็นได้ทั้งพยัญชนะแล้วก็สระนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูไปแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อในคลิปนี้กันนะครับ โอเคเรามาดูที่ตัวอักษรที่เราพูดถึงกันดีกว่านะครับตัวอักษรที่เราพูดถึงเนี่ยจะมี AY EY OY แล้วก็ UY นะครับ IY เนี่ยจะไม่มีเพราะว่าผมพยายามไปหาคำศัพท์แล้วนะครับ แล้วก็ไม่เจอคำศัพท์ที่เป็น IY นะครับ ก็จะมี 4 ตัวคือ A E O แล้วก็ U นะครับ ไม่มี I โอเค เราไปดูเสียงของตัวแรกก็คือ AY กันเลยนะครับ AY นะครับจะมีเสียง A จะเป็นเสียงเหมือนเสียงเยตามท้าย เป็นลากเสียงตามท้ายด้วยนะครับ เป็น A แบบนี้นะครับ อย่างเช่นคำว่า bay คำว่า lay เนี้ยนะครับ เสียง A ทีนี้ EY นะครับ EY เนี่ยจะมีอยู่ 2 เสียงนะครับ เสียงแรกก็คือเสียง A นะครับ เสียงที่ 2 ก็คือเสียง E เดี๋ยวเราจะได้ไปรู้กันนะครับว่าคำศัพท์ที่มันมีเสียง A มันเป็นคำศัพท์ยังไงนะครับ แล้วก็ EY ที่เป็นเสียง E มันเป็นยังไง ถัดไปครับก็คือ OY นะครับ OY เนี่ยมีเสียง oi นะครับ อย่างเช่นคำว่า boy คำว่า joy อย่างนี้นะครับ และ uy นะครับ uy เป็นเสียง I นะครับ อย่างเช่นคำว่า buy คำว่า guy อย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ทีนี้เราไปดูกันครับว่าคำศัพท์ของแต่ละตัวที่ผมพูดมา มันมีคำศัพท์ว่ายังไงบ้างนะครับ ay ที่เป็นเสียง a นะครับ เนี่ยครับคำว่า bay คำว่า gay คำว่า lay เนี่ยนะครับ ay เป็นเสียง a ทีนี้ ey นะครับที่ผมพูดถึงเสียงแรกที่เป็นเสียง a นะครับ คือ ey ที่อยู่ในคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์สั้นๆ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นคำศัพท์พยางค์เดียว อย่างเช่นคำว่า day gray หรือคำว่า obey จะเป็นคำศัพท์สั้นๆ ก็จะมีเสียง ey เป็นเสียง a นะครับ และทีนี้ ey ที่เป็นเสียง e นะครับ ก็คือคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ยาวๆหน่อย เป็นคำศัพท์ที่เป็น 2 พยางค์ขึ้นไปนะครับ ส่วนมากจะใช้ ey เป็นเสียง e หมดเลย อย่างเช่นคำว่า money jersey chimney เนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันออกเสียง ey เป็นเสียง e นะครับ เนี่ยครับคือข้อแตกต่างง่ายๆของ ey ที่เป็นเสียง a นะครับ แล้วก็ ey ที่เป็นเสียง e นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ oy กันนะครับ อย่างเช่นคำว่า boy คำว่า soy คำว่า toy เนี่ยนะครับ oy เสียง oi และสุดท้ายก็คือ uy เป็นเสียง i นะครับ อย่างเช่นคำว่า buy Guy with guy เป็นเสียง I แต่ว่าคำศัพท์ของ UY เนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเป็นคำศัพท์ 2 พยางค์เนี่ยก็จะมีคำว่า by หรือว่าคำว่า guy เนี่ยตามหลังด้วยตลอดเลยเนี่ยครับ with guy หรือว่า by ก็จะเป็น out by เนี่ยนะครับคำศัพท์ไม่ค่อยเยอะ ทีนี้หลังจากที่เราได้รู้จักเสียงของ AY EY OY แล้วก็ UY นะครับ วิธีการทำให้เราจำเสียงของตัวพวกนี้ได้แม่นๆ มีอยู่วิธีการเดียวนะครับ ก็คือการที่เราต้องอ่านบ่อยๆ แล้วก็เจอคำศัพท์นั้นบ่อยๆ ก็จะทำให้เราจำเสียงของมันได้เองนะครับ ถ้าเราไม่อ่านบ่อยๆเนี่ยเราก็จะลืมนะครับ ดังนั้นเราก็มาฝึกอ่านไปพร้อมกันครับ ก่อนอื่นผมขอแบ่งคำศัพท์ให้ก่อน โอเค หลังจากที่เราแบ่งคำศัพท์แล้วเราก็มาอ่านคำศัพท์ของ AY ไปพร้อมกันครับ เริ่มครับ M A may S A say St A stay all W A ways always D E D L A lay delay O V E ver L A lay overlay แบบนี้นะครับ ทีนี้เป็น OY เสียง oi ครับ J oi joy A N N N oi noy annoy K O call B oi boy cowboy D E D P oi ploy deploy Oyster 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 D E S des T oi troy destroy และทีนี้เราก็มาอ่าน EY นะครับ เสียงของ EY เสียงแรกก็คือเสียง A ครับ พร้อมกันครับ W A way Gr A gray Tr A tray B A bay Pr A pray Fl A flay เนี่ยนะครับ และทีนี้ก็จะเป็น EY ที่เป็นเสียง E นะครับ โอเค อันดับแรกผมขอแบ่งคำให้ก่อนนะครับ คำแรกเนี่ยคำต้นของมันนะครับ ก็คือคำว่า bone นะครับ มันก็เลยอ่านเป็น b o n bone n e n bony นะครับ ถัดไป h o k hawk k e key hockey j e j s e c jersey T E ter K E key turkey Sh E M shim N E n chimney D อเง donk k e k donkey นะครับด้วยความที่ nk ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะก็มีเสียงเงก ก็เลยอ่านเป็นเดออเง donk k e k donkey ประมาณนี้นะครับโอเคครับเพื่อนๆนั่นคือทั้งหมดของเสียงของ AY EY OY แล้วก็ UY นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆรู้จักเสียงของตัวอักษรเหล่านี้ได้ดีขึ้นแล้วก็เอาไปใช้อ่านได้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ